ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เอางานมาให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะเป็นงานถังหน้านะครับ นี่ครับ งานถังหน้าตัวนี้ก็ คันท้ายตัวนี้ก็ ลูกค้า ส่ง แบบมาให้นะครับ ให้ทำตามนี้ผมก็ทำตามนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นงานถังหน้า ลายไม้สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม้ขี้เหล็กไปตัดนะครับ ให้มันเป็นสีดำนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ลายไม้สวยนะ ทรงของลูกค้าออกแบบมาให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อทักทายกันมาได้นะครับ สนใจแบบไหนทรงไหนออกแบบมาให้ผมเลยก็ได้ครับ หรือบางครั้งของผมอาจจะไม่ถูกใจของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ ส่งแบบให้ผมนะครับ ผมก็ทำตามนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ลูกค้าส่งแบบมาให้หมดเลยนะครับ หลายตัวแล้วนะครับ ลูกค้าส่งแบบให้ผมก็ทำตามที่ลูกค้าบอกนะครับ ต้องการนะครับ นี่นะ นี่นี่เคลือบ เคลือบสีให้หมดแล้วนะครับ เคลือบเงาให้แล้วครับ ราคาก็ บ้านๆนะครับ ไม่ได้แพงมากมายนะครับ คือราคาก็ไปกันได้นะครับ สำหรับสายงบน้อยนะครับ คือลูกค้าก็มันก็จะมันก็จะมีเอาไปแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ คือ มันจะไปให้เป๊ะเหมือนแบบ ที่ตัวที่เคยทำมาตลอดมัน มันคงไม่ได้นะครับ แต่มันก็จะมีไปแต่งนิดๆหน่อยๆเองนะมันก็ไม่ได้จุกจิกอะไรมากครับ เพราะถ้าคนเล่น พี ซี พี นี่เขาจะรู้ดีนะครับ ที่สั่งของผมไปนะครับ มันก็ได้ไปแต่งนิดๆหน่อยๆ พอบางครั้งงานลูกค้าบางเจ้าก็ทำเองเงี้ยครับ มันต้องได้ไปแต่งชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อย่างงานที่ ที่เคยทำ มาตลอดแล้วก็ไม่ต้องไปแต่งแล้วครับ ไปถึงก็เอาไปใส่ได้เลยครับ แต่ตัวนี้ก็ลูกค้าขอมาแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับ คือไม่ไม่ผิดเพี้ยนจากลูกค้าขอนะครับ นี่นะ นะครับ งานก็เคลือบเงาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าบางคนก็บอกว่ายังไม่ต้องเคลือบก็ได้ แล้วก็เขาจะไปทำสีเอง แล้วก็ราคามันก็ลดหลั่นกันไปตามนั้นนะครับ ถ้าจะไปทำสีเองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ยังรับทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ